เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire นะครับ วันนี้ก็จะมาบอก กิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับ คือไม่ได้ลงคลิปมานานเลยนะครับ เพราะว่าไปโรงเรียนนะครับ ไม่ได้ลงมานานเลยนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ กำลังมาลงนะครับ ไม่ได้ลงนานเพราะเป็นวันจันทร์วันอังคารนะครับ ว่าไปโรงเรียนนะครับ ไม่มีเวลาเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ กิจกรรมก็จะมาที่ นี่นะครับ กดเข้ามา นี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม คิวดับนะครับคิวดับข้ามเวการเวลานะครับ นี่นะครับ เราก็จะไปสังหารคนนะครับ สังหารคนแล้วเราจะไปเก็บอันสีเขียวนี่มา เพื่อจะมาแลกกระเป๋านี่นะครับ บอกเลยว่าคุ้มคุ้มคุ้มจัดอีกจริงๆครับ ส่วนกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมใหม่ซิ่งลากข้ามการเวลานะครับ นี่นะครับซิ่งข้ามกาลเวลา ส่วนกิจกรรมนี้คือกิจกรรม ล็อกอินนะครับ ล็อกอิน7วันก็จะได้เป็นเซตนี่เลยครับชุดเป็นชุดเลยนะครับชุดผู้ชายครับ ตำรวจ ส่วนอันนี้เราก็จะเป็นลงเล่น90นาทีก็จะได้เป็นกล่องสุ่มสกินปืนนะครับ บอกเลยว่าเท่จัดๆส่วนอันนี้ก็จะเป็นเติม99เพชรรับไปเลยแว่นตาฟรีๆนะครับโอ้โห มีแต่ของคุ้มๆส่วนอันนี้ก็เราไปสุ่มมานะครับสุ่มมา เนี่ยอันนี้เราก็ไปสุ่มมาถ้าอยากได้ต้อง เสียเพชรหน่อยนะครับเสียตังค์หน่อยนะครับผม โอเค ส่วนกิจกรรมนี้ เราจะเข้ามาให้ดูนะครับ ดูว่ามันจะมีอะไรนะครับ ลงเขาให้ลงทะเบียนนะครับ ที่21คือลงทะเบียนอะไร ชื่อนามสกุลนะครับ ผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หาไม่เห็นนะครับ เลื่อนไปเรื่อยนะครับ ศรีสะเกษนี่นะครับศรีสะเกษปุ๊บ หมายเลขโทรศัพท์ก็จะเป็น 0249414 ชื่อก็จะเป็นประวิทย์นะครับ ประวิทย์ บุญรัตน์นะครับ นามสกุลบุญรัตน์ โอเคนามสกุลบุญรัตน์ นามสกุลบุญรัตน์ สระอุ บุญ โอเค เขตนะครับ เขตอำเภอน้ำเกี้ยงนะครับผม ตำบลคูบนะครับผม รายละเอียดที่อยู่ คือเขาให้กรอก เพื่อจะมีของรางวัลนะครับ กรอกที่อยู่นะครับรายละเอียดที่อยู่ 263หมู่ 10นะครับ โอเค ยืนยันข้อมูลครับ ยืนยันข้อมูลเรียบร้อยนะครับ GM เขาจะส่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไป ไม่รู้ว่าประวัติการสั่งซื้อ เดี๋ยวนะครับ มันเขาจะให้สั่งซื้อจะมีของให้เราสั่งซื้อนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไร เลือกสินค้า อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็กดออกไปก่อน กิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนลัคกี้รอยัลนะครับ ก็จะมาใหม่อยู่ นี่นะครับ ใบนี้ก็จะมาใหม่อยู่นะครับ ก็เท่อยู่นะครับ เท่อยู่ สีดำไม่ค่อยเท่ว่ามันดำเกินนะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม ส่วนสกินปืนก็ยังอันเดิม ชุดก็ยังอันเดิม นี่ก็ยังอันเดิม โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย บ๊ายบาย